ทำยังไงให้เขาหึง สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำวันนี้การที่เราจะทำให้ใครหึงนะครับ เราจะต้องไม่เป็นของตายก่อนนะครับ วันนี้การที่เขาไม่หึงเราแสดงว่าเขาคิดว่าเราไม่มีอะไรแล้วนะครับ ที่จะต้องให้หึงนะครับ คือคุณเป็นของตายนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับสิ่งที่คุณต้องทำนะครับ คือให้คุณพลิกเกมครับ ให้คุณนะครับจากที่เคยนะครับ ข้อแรกเลยจากที่คุณเคยรายงานเขาทุกอย่าง ไม่ต้องรายงานอะไรนะครับ ไม่ต้องบอกว่าจะไปไหนจะทำอะไรนะครับ อยู่ๆอยากจะทำก็ทำเลยนะครับ อยากจะไปเที่ยวเชียงใหม่กับพ่อแม่อยู่ก็ไปเลยก็โทรมาถามอยู่ไหนบอกอ๋ออยู่เชียงใหม่อ้าวไปทำอะไรอ๋อก็มาเที่ยวกับพ่อแม่ไม่ต้องบอกเขานะครับ ไม่ต้องบอกถ้าเขาไม่ถามนะครับ ว่าจะไปไหนไม่ต้องอะไรนะครับ ไม่ต้องรายงานครับ ข้อ2ครับเขาถามว่าทำอะไร คุณบอกว่าอ๋อทำธุระอยู่ ทำภารกิจอยู่ไม่ต้องบอกนะครับว่าช้อปปิ้งอยู่ที่เอ็มโพเดียนเนี่ยอยู่ชั้น3นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันแบบนี้เขาก็ไม่ต้องคิดเรื่องของคุณครับ การที่จะให้ใครหึงเราการที่จะทำให้ใครเสพติดเราคุณจะต้องเอาเรื่องราวของคุณนะครับไปอยู่ในสมองเขาครับ วันนี้ถ้าเกิดเขารู้ทุกอย่างแล้วนะครับเขาก็ไม่อยากจะมีเรื่องราวของคุณอยู่ในสมองนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเขาถามว่าทำอะไรก็บอกทำธุระ แต่ถ้าเกิดเขาถามว่าทำธุระอะไรโอเคเราก็บอกเขาได้อ๋อช้อปปิ้งอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะเราไม่ทำอะไรที่ผิดอยู่แล้ว แต่เราไม่ต้องบอกเขานะครับ เขาถามว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ข้อต่อมาครับก็บอกอ๋ออยู่แถวนี้อยู่แถวที่ทำงานนะครับ หรืออ๋ออยู่แถวสุขุมวิทอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็บอกพื้นที่กว้างๆนะครับ ไม่ต้องเฉพาะเจาะจงว่าอยู่ในห้างนั้นห้างนี้อยู่เอ็มโพเรียมอยู่สยามพารากอนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไม่ต้องบอกนะครับ ไปกับใครเหรอ อ๋อไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องเจาะจงนะครับว่าใครนะครับ ไปคนรู้จักนะครับ ใครเหรออ๋อก็เพื่อนที่ทำงานเนี่ยที่คุณเคยเจออะไรเงี้ยโอเคก็บอกได้นะ เพื่อนที่ทำงานนะครับเขาก็ถามคนไหนล่ะคนที่คุณเคยเจอไงคนนั้นคนนี้โอเค ถ้าเขาถามเราค่อยตอบเขาถามเราค่อยตอบนะครับ ไม่ต้องไปตอบก่อนนะครับ ข้อต่อมาครับคือเบอร์โทรศัพท์นะครับ รหัสโทรศัพท์ รหัสเฟซนะครับให้คุณไม่ต้องให้เขานะครับ เปลี่ยนไปเลยนะครับ พวกนี้นะครับมันถือว่าเป็นของส่วนตัวครับ ให้เขาคาดเดาบ้างนะครับ ว่าเอ๊ะคุณจะคุยกับเขาหรือเปล่า แต่เราไม่คุยอยู่แล้วไงนะครับเช็คได้ให้เขาเช็คนะครับ แต่เราไม่ให้รหัสครับ ให้เขาอะนะครับคิดเรื่องของเราบ้างครับเขาถึงอยากจะถึงเราครับ ลองไปใช้ดูนะครับสำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนนะครับครูแนะนำให้ไปลงคลาส Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตครับคลาสนี้ครับจะทำให้เขานะครับขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาอาจจะคิดสั้นได้นะครับใครความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับรีบแก้ไขด่วนครับเดี๋ยวสักพักเขาจะหายจากชีวิตคุณครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ